ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี 36 ชนิดค่ะ ขอแจ้งข่าวสารนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีเจตนาในการจัดทำขึ้นฟรีเป็นการกุศลค่ะ เพื่อให้ทุกท่านที่มีความเชื่อในศาสตร์ของพลังตัวเลข ได้ดูได้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปคัดสรรหรือว่าเลือกเบอร์โทรศัพท์มงคลด้วยตนเองนะคะ หากท่านใดค่ะ เขียนสอบถามใต้คลิปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานของผู้จัดทำดังนั้นจึงไม่สามารถตอบคำถามของทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ให้มากเรื่องตัวเลขมงคล เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมตรงกับจริต และบุญบารมีของเรานะคะ เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองล่ะค่ะ จงเลือกดูอย่างมีสติโดยไม่นำไปงมงายนะคะเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในเบื้องต้น ปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ ประกอบอาชีพสุจริต ขยันขันแข็ง นั่นคือ step แรกนะคะ ที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และจากสถิติตัวเลขมงคลค่ะ เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความปรารถนาดีค่ะ ขอให้โชคดีในการหาเบอร์โทรศัพท์มงคลมาใช้กันทั่วหน้าจ้า ท้ายที่สุดนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่อง Top Secret Number ทุกท่านที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ขึ้นชื่อว่าเลขหนึ่ง the first หรือว่า number one นะคะ หลาย ๆ ท่านเชื่อแน่ว่าคือเลขดี วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกเจาะประเด็น ความหมายเลขหนึ่งและเลขคู่ใดบ้างที่ประกอบด้วยเลขหนึ่งใช้แล้วพังไม่มีหวังประสบความสำเร็จ ตามมาฟังคำตอบไปพร้อม ๆ กันจ้า ว่ากันว่านะคะเลขทุกตัวมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ความหมายของเลขหนึ่งเลขหนึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็สว่าง อยู่ตรงไหนก็โดดเด่นนะคะ ผู้ชายเลขหนึ่งจะเป็นคนฉลาด เป็นคนมีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรีค่ะ มีบารมี เป็นคนที่มีความมั่นใจ กล้าลุยกล้าชนค่ะ เปิดเผยตรงไปตรงมา มีมานะและก็ความใฝ่สูงนะคะ เป็นบุคคลที่มีความสามารถ มีความทะเยอทะยาน คิดเร็ว ทำเร็ว รักความก้าวหน้า รักศักดิ์ศรี และก็มักมีชื่อเสียงค่ะ ผู้ชายเลขหนึ่งนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงค่ะ เชื่อมั่นในตนเอง มักได้เป็นผู้นำองค์กรนะคะ หรือว่าเป็นระดับหัวหน้าจ้า ข้อดีเป็นเช่นนั้นค่ะ และมาฟังข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียของผู้ชายเลขหนึ่งค่ะ มักใจร้อนหยิ่งจองหอง มีความก้าวร้าวแฝงอยู่ในตัวนะคะ เอาแต่ใจ ถือดีถือตัวค่ะ บางครั้งขี้คุยชอบยกตนข่มท่าน มีความใจร้อนชอบออกคำสั่งนะคะ ไม่ชอบการถูกบังคับ เพราะเด่นเพราะเป็นผู้นำค่ะ เพราะเก่งและก็เพราะฉลาดนะคะ บางครั้งทำตัวเก่งเกินควร เลยส่งผลให้โดนหมั่นไส้ โดนคนอิจฉาก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆจ้า ต่อกันไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคู่เลขเสีย ใช้แล้วส่งผลเสียที่ประกอบด้วยเลขหนึ่งอย่าพลาดค่ะ เพราะหากคุณมีคู่เลขเหล่านี้ จะเป็นโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนกรรม ให้นำไปสู่การปลดแอกนะคะ เพื่อแลกกับความสุขในชีวิตสำหรับเลขคู่แรกค่ะ ที่ประกอบไปด้วยเลขหนึ่งนะคะ ที่ไม่แนะนำให้ใช้ นั่นก็คือคู่เลข 10 หรือว่า 01 ค่ะ เพราะว่าพลังของเลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง แต่เป็นผู้นำที่โดดเดี่ยว ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใครนะคะ ไม่ง้อผู้อื่นค่ะ เพราะผู้ใช้เลขคู่นี้คิดว่างานทุกอย่างเขาจัดการได้ คุณจะเป็นคนที่มีทิฐิสูง หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี บุคคลทั่วไปนะคะ จึงมองว่าคุณหยิ่งยโส คุณจะชอบทำงานคนเดียวค่ะ ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะคะ ชอบมีธุรกิจส่วนตัวแต่ส่วนใหญ่ไปไม่รอดจ้าสาเหตุก็เพราะว่านะคะ คุณเป็นคนไม่ชอบเข้าพวกเข้าสังคมค่ะทำให้ขาดการติดต่อประสานงานที่ดีนะคะ คู่เลข10หรือว่า01จะส่งผลให้ผู้ใช้ใจร้อน ขี้หงุดหงิดง่ายค่ะ มีความทะเยอทะยานทำตัวเด่นจะเป็นภัยนะคะ และมีคนหักหน้าอยู่เสมอๆ คุณจะโดนกลั่นแกล้งค่ะ ถูกทรยศหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะถูกหักหลัง โดนโกงเอาดื้อๆค่ะ บางคนถึงกับมีเหตุให้ล้มละลาย ถูกเอาเปรียบเสมอ ถูกนินทาว่าร้าย และนอกจากนั้นบางคนอาจมีอาการมีสมาธิสั้นค่ะ ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะ ผู้ใช้คู่เลขคู่นี้ค่ะ จะมีความเสี่ยงต่อโรคไมเกรน นอนไม่หลับค่ะ มีปัญหาด้านสายตาหรือว่าดวงตานะคะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง หรือว่าปวดข้อเป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่คู่เลข10หรือว่า01เป็นคู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ คู่เลขต่อมาที่มีส่วนประกอบเป็นเลข1นะคะ ซึ่งไม่แนะนำให้ใช้ นั่นก็คือคู่เลข11ค่ะ พลังของตัวเลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นการมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป และอาจเกิดความเสียหายอย่างคาดไม่ถึง เพราะความไม่รอบคอบนะคะ ผู้ใช้จะมีความใจร้อน หยิ่งทะนง ดื้อรั้น มุทะลุ อารมณ์รุนแรงค่ะ ชอบโต้เถียง จะเป็นคนที่พูดตรงนะคะ ก่อให้เกิดการทะเลาะได้ง่าย ถึงแม้ว่าคู่เลข11นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีความโดดเด่น เด่นดัง มีชื่อเสียง แต่ทราบหรือไม่คะว่าการโดดเด่นนี้จะกลายเป็นภัย เพราะความมั่นใจเกินไป มันจะเกิดการปะทะนะคะกับคนอื่นได้ง่าย และก็เกิดผลเสีย เนื่องจากเลข1แทนพระอาทิตย์ ดังนั้น11คือพระอาทิตย์2ดวง มีพลังร้อนเกินไปค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้ใช้เลขคู่นี้ค่ะ จะโกรธง่ายหายเร็ว ภายนอกดูเข้มแข็งนะคะ แต่แท้จริงอ่อนไหว แปรปรวนค่ะ ทำอะไรมักดีแต่ตอนต้นนะคะ แต่ต่อมาล้มเลิกเพราะความไม่หนักแน่น คู่เลข11ค่ะ เป็นคู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้จ้า ตามติดมาด้วยความหมายของคู่เลข12หรือว่า21คู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ พลังของเลขคู่นี้ค่ะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ มีอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงค่ะ โดยการตัดสินใจจะโลเลไม่นิ่งนะคะทำให้คนอื่นงงอยู่สม่ำเสมอ ถามเลขคู่นี้ค่ะได้ขึ้นชื่อว่าเลขของคู่กัดนะคะ ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับภรรยา ทะเลาะกับสามีนะคะ ทะเลาะกับคนในครอบครัว เกิดการขัดแย้งค่ะ พูดแล้วคนไม่ชอบ เลขทะเลาะกับคนได้ง่ายๆค่ะ คุณจะสับสนนะคะ ไม่มั่นใจในตัวเอง พูดกลับไปกลับมาทำให้บุคคลอื่นรำคาญ ผู้ใช้จะเป็นคนสองบุคลิกค่ะ ขวางโลกทั้งแข็งกร้าวและอ่อนโยนในขณะเดียวกัน คุณจะคอยขัดแย้งกับตัวเองนะคะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ มีการเปลี่ยนใจบ่อยครั้ง อารมณ์แปรปรวนขึ้นลงไม่แน่นอนค่ะ หงุดหงิดง่าย บางคนที่ใช้เลขคู่นี้นะคะ อาจมีอาการทางจิตรุนแรงก็เป็นไปได้ ดังนั้นค่ะ หากคุณมีเลข 12 หรือว่า 21 ใน 7 ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์นะคะ คุณไม่อยากทะเลาะกับคนรอบข้าง และไม่อยากสับสนโลเล แนะนำให้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อชีวิตจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ไปต่อนะคะ ความหมายของคู่เลข 13 หรือว่า 31 คู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้พลังของเลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีความรวดเร็วเป็นนักสู้นะคะ เป็นคนเข้มแข็งทำงานเร็วทำงานไวก็จริงค่ะ แต่คุณจะเป็นนักบู๊ที่เกินควรนะคะ ลุยแหลกแบบนักรบ คือชอบบุกชอบลุยในทุกเรื่อง มีพลังมากเหลือเฟือทำทุกอย่างทำเร็วทำไว แต่นะคะทำไวแบบไม่ตรีตรอง บ่อยครั้งค่ะ ตัดสินใจเร็วเกินไปไม่รอบคอบ ในด้านอารมณ์ค่ะ ผู้ใช้จะอารมณ์รุนแรงนะคะ ใจร้อน อารมณ์ร้อน เอาแต่ใจ โกรธง่าย ขี้โมโหนะคะ เวลาโมโหคือโมโหร้ายโมโหรุนแรงคำพูดคำจารุนแรงค่ะ มีวาจาชอบปะทะกับคนรอบข้าง แม้กระทั่งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ พูดจาขวานผ่าซาก พูดตรง ไม่ชอบเอาใจเขามาใส่ใจเรา บ่อยครั้งค่ะ เป็นคนไม่มีเหตุผล ทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย ไม่ฟังใครนะคะ ท้าตีท้าต่อย ยึดตัวเองเป็นหลักไม่ยอมใคร ถ้าทะเลาะกับใครค่ะ จะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี เรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอ ขอตายไปสักข้างกันเลยทีเดียวละค่ะ แถมนะคะ ผู้ใช้เลขคู่นี้จะทำบุญกับคนไม่ขึ้นอีกต่างหากนะคะ มีแต่ความห้าวค่ะ ไม่มีความอ่อนโยนเอาซะเลยละค่ะ คู่เลข 13 หรือว่า 31 นะคะ ส่งผลให้ผู้ใช้มีชีวิตพลิกผันอยู่เสมอ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ขึ้นเร็วลงเร็วค่ะ ให้ระมัดระวังการมีบาดแผล การผ่าตัดใหญ่ๆนะคะ รวมถึงอุบัติเหตุต่างๆ เช่น อุบัติเหตุจากการทำงาน อุบัติเหตุในการขับขี่ยานพาหนะเป็นต้นจ้า สรุปไปเลยค่ะว่าคู่เลข 13 หรือว่า 31 เป็นเลขที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ คู่เลข 17 หรือว่า 71 ค่ะ คู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ถึงเลขคู่นี้นะคะจะมีพลังด้านดีนั่นก็คือ จะส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนเก่ง ฉลาด สมองดี หัวไวค่ะทำไว เก่งเท่าทันผู้อื่นนะคะทำงานจริงจังทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยทำงานอยู่แทบตลอดเวลาค่ะ หนักเอาเบาสู้แบบไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย แต่ถ้าว่าด้านเสียสิคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ ใจร้อนวู่วามนะคะ บ้าพลัง มีความมั่นใจในตัวเองสูงจนเกินความพอดีค่ะ บางครั้งมีความเป็นเผด็จการนะคะ ต้องระวังการทะเลาะกับคนรอบข้าง ติดนิสัยทะนงตัวเอาแต่ใจ ไม่ฟังใครค่ะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพราะว่ามั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะ ต้องระวังให้มากในการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา จนมีคนหมั่นไส้มักแสดงออกเกินจริงนะคะทำงานร่วมกับผู้อื่นมักมีปัญหาอยู่เสมอๆ เช่นยกตัวอย่างค่ะ หากผู้ใช้คู่เลข 17 หรือว่า 71 นะคะ เป็นเจ้านาย ลูกน้องจะกลัวและก็รำคาญ และถ้าผู้ใช้เลขคู่นี้นะคะ เป็นลูกจ้างหรือว่าลูกน้องค่ะ เจ้านายจะไม่ชอบขี้หน้านะคะ ไม่เอ็นดู มีโอกาสทะเลาะกับเจ้านายได้เสมอๆ เรียกได้ว่าคู่เลข 17 หรือว่า 71 นะคะ เป็นเลขที่เกิดการทะเลาะขัดแย้งได้ง่ายค่ะ เพราะเป็นเลขแห่งความมั่นใจในตัวเองจนเกินควร เก่งเกินไป แล้วทำให้ขาดมิตรก็ถือว่าเป็นเลขที่ไม่น่าใช้นะคะ ทางด้านความรักค่ะ หาความโรแมนติกไม่มีหรอกนะคะ ถ้าจะมีรักรักแรง แต่ถ้าเกลียดจะเกลียดแรงสุดๆเช่นกัน คือถ้าเจ็บแล้วจำฝังใจไม่มีเยื่อใยให้จดจำค่ะ ส่งท้ายด้วยคู่เลข 18 หรือว่า 81 คู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ พลังของเลขคู่นี้ค่ะ เรียกว่าเป็นตัวเลขแห่งการถูกหักหลังนะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ใจร้อนเผด็จการนักเลงไม่กลัวใครค่ะ ถือคติยอมหักไม่ยอมงอ เจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดนะคะ บ้าพลังหลงตัวเอง ถูกเป่าหูได้ง่าย ถูกอิจฉาริษยาค่ะ อาจถูกทรยศหักหลัง บริวารแอบนินทาแบบไม่รู้ตัวนะคะทำคุณคนไม่ขึ้น รวมถึงตัดสินใจผิดพลาดในการทำธุรกิจ ระวังถูกโกงค่ะ หรือว่าถูกหักหลังในธุรกิจด้วยนะคะ บางคนหนักถึงขั้นล้มละลายกันเลยทีเดียวค่ะ เลขนี้นะคะ ถือว่าเป็นเลขวิบากกรรมที่ต้องใช้กับการถูกหลอก เลขคู่ 18 หรือว่า 81 นะคะ ในเรื่องครอบครัวค่ะ สามารถสนับสนุนอย่างดีให้คนในครอบครัว เช่น พี่น้องทะเลาะกัน มีความบาดหมางนะคะ ขัดแย้งกันเสมอๆ เป็นเลขของการเกิดมาเพื่อทำลายซึ่งกันและกันก็ว่าได้จ้า พี่น้องรักกันให้ตายก็ไม่มีความหมายนะคะ เพราะเลขคือตัวกำหนด ดังนั้นคู่เลข 18 หรือว่า 81 เป็นคู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ สรุปคู่เลขที่ประกอบด้วยเลข 1 ค่ะ ที่ไม่แนะนำให้ใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ 10 หรือว่า 01 11 12 หรือ 21 13 หรือ 31 17 หรือ 71 และ 18 หรือ 81 ค่ะ ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และก็สาระดีๆ จากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง 36 ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. 100% ราคาเพียงถุงละ 200 บาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 098 416 6395 083 546 3562 กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ